สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของ Maemotoey นะคะ ช่องที่เป็นการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลและวันนี้เป็นวันที่สองเดือนสองนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษ รู้สึกว่ามันควรจะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกับวันอื่นๆ อะไรแบบนั้นนะคะ ก็เลยทำ pick a card ในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคุณในเดือนแห่งความรัก และวันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดแปดกอง กองละสองใบนะคะ แล้วก็จะมีหินวางไว้ด้วย มันก็ไม่ใช่หินหรอก มันก็เป็นลูกปัดนี่แหละ ก็หลับตานะคะ แล้วลืมตาขึ้นมา หลับตาอธิษฐานก็ได้นะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาว่าไพ่กองไหนมันสะดุดตาคุณมากที่สุดค่ะ ใช้ sense ใช้ intuition ของคุณในการเลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดสายตา มันเป็นการเล่นแบบ general reading นะคะ เป็นการเล่นแบบพลังงานรวมอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็เมื่อเลือกได้แล้วคลิก time stamp ด้านล่างเพื่อรับฟังคำอวยพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณในวันที่สองเดือนสองปีสองพันยี่สิบสองซึ่งน่าจะเป็นปีเป็นวันเป็นเดือนที่พิเศษสำหรับคุณก็ขอให้คุณได้รับอะไรดีๆกลับไปนะคะ อืม เมื่อ เมื่อเลือกได้แล้วคลิก time stamp ด้านล่างนะคะ แล้วก็รับฟังคำทำนายของกองไพ่ที่คุณเลือกได้เลย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและ enjoy กับทุกคำทำนายที่เตยอ่านให้ทุกคนฟังนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคุณในวันที่สองเดือนสองหรือเดือนแห่งความรักนี้นั่นเองนะคะ และคุณได้ Six of Wands ดีจังเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ และได้รับชัยชนะจากความพยายาม จากความขยัน จากความไม่ย่อท้อ จากความอุตสาหะ จากความมีวิริยะ และมีศรัทธาของคุณค่ะ คุณจะได้ได้รับชัยชนะที่คุณต้องการอย่างแน่นอน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะอวยพรให้คุณได้ได้สิ่งนั้นมาครอบครองค่ะ คือการประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังพยายามอยู่นั่นเอง Six of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของ Victory อยู่แล้วนะคะ เป็นไพ่ของคำว่าชัยชนะที่ได้มาด้วย ความสามารถพละกำลังและความศรัทธาของคุณเอง และอีกหนึ่งใบที่คุณได้คือ Two of Swords โอ้ Energy ที่ดูเหมือนกับว่าทุกอย่างคุณได้มาด้วยความยากลำบากค่ะ ทุกอย่างคุณได้มาด้วยความไม่ย่อท้อนะคะ ด้วยความตั้งใจจริง เพราะฉะนั้นความสำเร็จจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณเอาชนะทุกอุปสรรค ไม่ว่าจะมีเรื่องยากแค่ไหน ขอให้คุณตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดและแหลมคม และเลือกสิ่งที่มันถูกเสมอ และดูเหมือนกับว่าคุณก็จะคุณก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองไม่ว่าเรื่องอะไร และสิ่งที่คุณตัดสินใจจะนำคุณไปสู่การประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความรักนั่นเองค่ะ ดูเหมือนกับเดือนนี้นะคะ วันที่เดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนแห่งชัยชนะอะไรบางอย่าง เช่น คุณสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ คุณสามารถเอาชนะใจใครบางคนได้ หรือคุณประสบความสำเร็จในเส้นทางความรักที่ยากลำบาก หรือในชีวิตที่ยากลำบากมาแบบนั้นค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคุณในเดือนแห่งความรักค่ะ แล้วคุณได้ไพ่ The World The World และอะไรอีกหนึ่งใบคะ The Hermit โอ้ดีงามมากเลยนะ คนกองนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนโสดค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณนั้น เติมเต็มความรักให้กับตัวเอง และถ้าเกิดว่าคุณกำลังคิดที่จะท่องเที่ยวเดินทางค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณค้นพบคำตอบของคำถามทุกอย่างในชีวิตของคุณ จากการเดินทางนั้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องโลกไปในที่ใด อาจจะเป็นการท่องโลกไปในหนังสือ ท่องโลกไปใน พื้นที่ต่างๆ ขอให้คุณได้พบคำตอบที่คุณแสวงหา ขอให้คุณสามารถเติมเต็มตัวเองได้ จนไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งใคร ขอให้ความเหงาในใจของคุณหายไป และคุณกลายเป็นคนที่รักตัวเอง เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง และเป็นเพื่อนร่วมทางชีวิตของตัวเองได้อย่างดี ขอให้คุณรู้เถอะว่า ความเหงาที่เกิดขึ้น ความเดียวดายที่เกิดขึ้น หรือความสัมพันธ์ที่คุณต้องแยกห่าง แยกจากห่างหายไปนั้น แท้ที่จริงแล้วมีเอาไว้เพื่อให้คุณค้นพบคำตอบของชีวิต ค้นพบความหมายของชีวิต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพร ให้คุณสามารถเติมเต็มตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ โดยที่ไม่ต้องแสวงหาใครบางคนเพื่อมาเติมเต็มคุณ คุณจะเป็น The World ของตัวเอง และก็เป็นผู้รู้ในเป็นผู้รู้แจ้งในชีวิตของตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจตัวเอง รู้จักตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรกับชีวิตของตัวเองต่อไปดี และนี่คือคำอวยพร ที่รู้สึกว่าตัวคุณนั้นนะคะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ และคุณมีศักยภาพที่จะเข้าถึงภายในของตัวเอง จนคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะอยากบอกกับคุณว่าภาคภูมิใจในตัวคุณเหลือเกิน กับการที่คุณเป็นคนแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเติบโตมาได้อย่างดีแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามซึ่งดิฉันเลือกกองนี้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไร ให้กับคุณในเดือนแห่งความรักค่ะ และไพ่ที่คุณได้คือ The Sun และ The Lover โอ้ดีงามพระรามแปดนะคะสำหรับคนที่มีความรักในตอนนี้สำหรับคนที่ได้พบคู่แท้แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณและเขาค่ะทำงานร่วมกันค่ะ อยู่ด้วยกันเกื้อกูลกันจับมือนะคะทำสิ่งดีๆไปด้วยกันแบบนี้ไปนานๆอืมถ้าสำหรับคนมีคู่นะ ถ้าสำหรับคนโสดค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับคุณว่าด้วยความดีงามในตัวคุณค่ะ ด้วยการที่คุณเป็นแสงสว่าง ด้วยการที่คุณเป็นดวงตะวัน ด้วยการที่คุณค้นพบศักยภาพบางอย่างภายในตัวเอง และคุณรู้ด้วยว่าศักยภาพนี้ค่ะจำเป็นต่อการนำไปเพื่อส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นด้วย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณได้พบกับ จันทราของคุณ เพราะตัวคุณเพราะตัวคุณคือสุริยันค่ะ คุณจะได้พบกับจันทราที่มาครองคู่กับสุริยัน คนกองนี้เนี่ยแต่มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณได้เจอกับคู่รักที่เป็นรักแท้ที่เป็นคู่บุญคู่บารมี มาเคียงคู่กันและทำสิ่งดีๆร่วมกันแบบนั้นค่ะ เพราะอะไร The Lover ออกมาในกล่องคุณ แล้วมันก็เป็นเดือนแห่งความรัก เพราะฉะนั้นก็เด่นมากๆค่ะว่าคุณจะได้เจอกับคู่ที่เข้ามาเป็นแสงเป็นแสงสว่างในชีวิต หรือเข้ามาเป็นความอบอุ่นใจ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในความรักค่ะ แต่การประสบความสำเร็จในความรักของคุณนั้น ขอให้ขอให้มันนำนำทางให้คุณค้นพบศักยภาพในตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไป และประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมแบบนั้นค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคุณในเดือนแห่งความรัก และไพ่ที่คุณได้ The Hierophant และ The Devil โอ้แม่เจ้า จริงเหรอคือตอนแบบ shuffle ไพ่ออกมาแปดกองแล้วไม่ได้คิดว่าไพ่มันจะล้อกันในทุกทุกๆกองแบบนี้ และกองคุณค่ะ ได้ ได้ The Hierophant และ The Devil ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าความหมายโดยปกติก็คือนักบุญและนักบาปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วออกมาแบบล้อกันเป็นทวิเลยอะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้กับคุณ ยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่แย่ เพราะนี่คือชีวิตค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องได้เจอ ได้เจอคนที่ไม่ดี และได้เจอคนที่ดี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณรู้ว่าทุกๆคนมีข้อดีและข้อเสียในตัวคุณเองก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นจงยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เมื่อคุณยอมรับกับสิ่งใดๆก็ตามแต่ที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจคุณมากนัก ไม่ดีสำหรับคุณมากนัก หรือนำพาให้คุณไปคบหาหรือไปพบเจอผู้คนที่เป็น toxic relationship จนทำให้คุณตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเองว่าสิ่งใดที่มันดีต่อตัวคุณ และสิ่งใดที่มันไม่ดีต่อตัวคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณได้ยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น และเมื่อคุณยอมรับแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป จากการเข้าใจว่าด้านใดที่คุณควรจะโฟกัส ด้านใดที่คุณควรจะแสวงหา และคุณจะได้รู้ว่าตัวคุณนั้นก็เป็นทุกอย่างในตัวเองเช่นเดียวกัน เพื่อที่คุณจะยอมรับตัวเองและยอมรับผู้อื่น และคุณจะ ปล่อยวางทุกความคาดหวัง ปล่อยวางทุกความกังวลใจ และสามารถรักอย่างไร้เงื่อนไขได้จริงๆ ขอให้คุณค้นพบ สิ่งใดๆก็ตามแต่ในตัวเองและในตัวผู้อื่น เพื่อที่คุณ จะไม่ตัดสินว่าใครดีหรือไม่ดีอีกต่อไป เพราะการตัดสินคนอื่นเท่ากับคุณตัดสินตัวเอง และเมื่อคุณรู้แล้วว่าคนทุกคนมีทั้งดีและไม่ดี คุณก็จะเข้าใจและยอมรับตัวเอง และยอมรับคนทุกคนเหมือนเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ห้านะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคุณในเดือนแห่งความรัก และไพ่ที่คุณได้ The Emperor Queen of Coins คือแต่แบบแต่เซอร์ไพรส์มากกับไพ่มันดีทุกอันเลยคุณ เนี่ยอ่านมาถึงกองที่ห้าไพ่ดีหมดเลยอะ The Emperor กับ Queen of Coins เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้กับคุณ ประสบความสำเร็จในการงานของคุณค่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้ชายมาเลือกกองไพ่กองนี้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในการที่จะสร้างตัวสร้างตนสร้างฐานะสร้างความมั่นมั่นคง และขอให้คุณมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะ และถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ก็ขอให้คุณได้พบกับคนที่เข้ามาเกื้อกูล คุณสนับสนุนคุณเห็นคุณค่าของคุณรักคุณ และคนกองนี้แต่มองว่า The Emperor และ Queen of Coins อะค่ะ คือความมั่งคั่งเหลือเฟือ คือคู่บารมีที่มาอยู่ด้วยกันแล้วเสริมบุญในเรื่องของการเงินมากจริงๆ ถ้าคุณเป็นคนโสด สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี รับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้ดีค่ะ แล้วคุณจะได้เจอคู่ที่เขาก็รับผิดชอบชีวิตของเขาได้ดีเช่นกัน มาอยู่เคียงข้างกัน เป็นมงกุฎดอกไม้ และเป็นราชาผู้มีทั้ง ความมั่งคั่งและมีปัญญา เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเกื้อกูลกันจริงๆ support กันจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้คุณปล่อยวางสิ่งใดก็ตามแต่ที่มันเป็นความกังวล ที่มันเป็นความไม่สบายใจ และ และทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นคงจากภายใน แล้วคุณจะได้พบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่คุณตามหา นี่แหละคือคู่สร้างคู่สม แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วก็เป็นได้ เพราะ The Emperor กับ Queen of Coins มา นั่นแปลว่าคุณได้เจอสิ่งที่มีค่าแล้วจงรักษามันเอาไว้ เพราะสิ่งนี้จะเกื้อกูล ประโยชน์ให้กับคุณทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่หกนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคุณในเดือนแห่งความรัก และไพ่ที่คุณได้นะคะ Queen of Wands อู้ และ The Fool สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้กับคุณในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการเป็นตัวเอง ขอให้คุณได้ทำในสิ่งที่ใจคุณปรารถนา ขอให้คุณได้พูดในสิ่งที่คุณรู้สึก และขอให้คุณได้ทำในสิ่งที่อยากทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ขอให้คุณมีอิสระที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นตัวของตัวเอง การเลือกรักใคร หรือการพูดคุยสื่อสารจากความเป็นจริง จากความเป็นตัวตนของคุณ ขอให้คุณมีอิสระที่จะทำสิ่งใดก็ได้ และไร้เงื่อนไขไร้ขอบเขต และไร้ขีดจำกัด ขอให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ดั่งใจ ขอให้คุณสมปรารถนา โอ้กองนี้มันจะเป็น feel นี้ เป็น feel ของการที่ จงเป็นตัวของตัวเองและคุณจะได้รับซึ่งอิสรภาพในแบบที่คุณต้องการ เมื่อคุณปรารถนาชีวิตที่เสรี ชีวิตที่ออกไปผจญภัย ชีวิตที่ได้เริ่มต้นใหม่ ก็จงกล้าและมั่นใจที่จะทำในสิ่งที่หัวใจของคุณรู้สึก และทำในสิ่งที่จิตสำนึกของคุณหรือความรู้สึกของคุณ บอกว่ามันถูกต้องสำหรับตัวคุณ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกใจใคร ก็ขอให้เลือกที่จะทำตามหัวใจแทนที่จะแทนที่จะรับใช้ผู้อื่นที่ไม่ได้รักคุณจริงๆแบบนั้นค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่เจ็ดนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคุณในเดือนแห่งความรัก และคุณได้ไพ่เดทและ Three of Cup <laughs> ขออนุญาต คนกองนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้กับคุณว่า หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นช้อยเป็นตัวเลือก หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นสองรองใคร ขอให้สิ่งนั้นจงจบไป และคุณจงเริ่มต้นใหม่กับการเป็นตัวจริง ขอให้คุณได้เป็นตัวจริงของคนที่รักคุณ ขอให้คุณได้เป็นตัวจริงของคนที่ทนุถนอมคุณ ขอให้คุณได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่จะมีความสุขได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นความรักในความสัมพันธ์ ขอให้สิ่งที่น่ายินดีมันเกิดขึ้นกับคุณ และสิ่งใดที่เป็นเรื่องเลวร้าย จงจบสิ้นไป เพราะมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองกับความรักที่จะบังเกิดขึ้น เมื่อรักใดไม่ผลิบานอีกต่อไป ขออย่าได้ให้มันเจ็บปวดนานสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่แปดนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรอะไรให้กับคุณในเดือนแห่งความรัก และไพ่ที่คุณได้ Three of Wands กับ Ten of Cups เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากอวยพรให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าความกังวลใจเรื่องอะไร ไม่ว่าความไกลจากคนที่คุณรัก จากคนที่รักคุณ ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคทางด้านระยะทางหรือระยะใจ หรือสิ่งใดก็ตามแต่ที่คุณปรารถนาและรอคอย และเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง ขอให้คุณได้พบกับความสุขในท้ายที่สุด และคุณจะได้มีความสุขจริงๆ เพราะ Ten of Cups ออกมาในกองคุณนั่นแปลว่า ขอให้คุณสมปรารถนาในทุกสิ่งที่คุณรอคอย ได้เจอคนรักที่แสนดี ได้เจอความสุขที่แสนหวาน และได้มีชีวิตที่สมดั่งใจปรารถนา ขอให้คุณมีความสุขกับทุกขณะจิต ไม่ว่าคุณจะได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการแล้วหรือว่าไม่ ขอให้คุณเข้าถึงความสุขภายในของตัวเอง และรู้ว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ความสุขนั้นจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้คุณค้นพบคำตอบในหัวใจว่าสิ่งใดที่คุ้มค่ากับการรอคอย และขอให้คุณได้มาซึ่งสิ่งนั้นที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขลึกๆในจิตใจและมากพอที่จะล้นออกมาแผ่ไปใน วงกว้างแก่คนรอบข้างของคุณ มันเป็นอารมณ์ที่แบบเป็นกองเดียวที่ทำให้ให้มันให้อารมณ์ว่าขอให้คุณมีความสุขอะค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกับทุกๆสิ่งที่คุณเลือก ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ขอให้มีศรัทธา และขอให้ดำรงอยู่ในความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเองแบบนั้นค่ะ